กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านในวันนี้ เรานะครับก็จะมาลองลงนะ Infinite นะครับด้วยตัวที่มีชื่อว่า YUGI นั่นเองนะครับก็เราจะลองเอาเป็น YUGI นะครับแล้วก็เออร์วินเมอร์ลินแล้วก็เอ็กคานอสี่ดาวนะครับไปลง Infinite นะครับว่า YUGI จะพาทีม ไปได้สักกี่ wave กันนะครับแหมน่าสนใจน่าสนใจเสียแน่นอนเราจะเล่นเป็นเอ่อด่านของโทริโกะแล้วกันนะ เพื่อแบบว่าทางมันจะได้ไกลขึ้นนั่นเองโอเค เพื่อไม่ให้การเสียลูกตานะครับเราไปรับฟังบทเพลงที่มีชื่อสัมต้วยไหลกำกันเลยนะครับผม Let's go เข้ามาอยู่ในเกมแล้วสินะอืมเราต้องหาจุดที่แบบว่าเออ มอนเราจะเคลียร์มอนได้นะครับเพราะว่า YUGI นะมันโจมตีเจ็ดวิซึ่งมันโคตรช้าเลย แล้ววงมันสั้นมาก แต่ว่าเราได้ปิดจุดอ่อนของ YUGI ในการใส่ออฟบลูอายมาแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้น YUGI นะครับจะเพิ่ม range มาเล็กน้อยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ระวังเลยดีกว่า โอ้ไม่นะ ลืมไปต้องรออีกนิดนึงนะครับ อ่าวางได้แล้ว เรามาวางกันฐานก่อนตัวแรกโหล้อ นอตดาเมโหล้อนะเนี่ยนะนี่คือ YUGI ที่ยังไม่ได้แบบว่ามี ใช้ ไอ้เนี่ยนะครับจิ๊กซอว์ พันปี ก็เลยยังไม่มีร่างฟาโรห์ออกมานะครับยังไม่มีฟาโรห์ออกมา มันก็เลยไม่ค่อยเท่ยังเป็นน้องน้อยอยู่เดี๋ยวเราเปิดเอฟเฟกต์กันดีกว่านะครับ เรียกการ์ดออกมาโอ้ my god โอ้ไม่นะว่าอะไรเชียวโจมตีไม่ทัน แล้วทำยังไงดี ทำยังไงดี น้องเขาเดินไปแล้วควรวางตรงนี้ว่ะพี่ว่านะไม่ อย่าวิ่งไป ไม่นะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เลือดสี่สิบเอ็ดได้อยู่ครับได้อยู่อ่า ปิ้ง ฉันขอ turn ของฉัน ฉันขอเรียก Thunder Bolt ออกมาบูมบูมบูม <laughs> ท่านมินาโตะท่านวิ่งมานะ ท่านควรจะพักบ้างนะ เพื่อให้ข้า ได้มีเวลา ชาร์จพลังบ้าง โอเค ในระหว่างนั้นเราก็มานี่ดีกว่า กดอัพท่านเอ็ก ป่าเอ็ก <laughs> มาแล้ว ท่านวิ่งมาเหนื่อยๆพักก่อนเถิด YUGI ได้กล่าว ยังไม่ต้องอัพ YUGI นะ ปล่อยไปก่อน เราไปอัพป่าเอ็กต่อไง เพราะว่าตัว monster เนี่ยครับเรามาลง Infinite คนเดียว เลือดมอนมันก็จะน้อยๆนะ พี่ว่า ไอ YUGI เนี่ย ถ้าเกิดมัน summon ตัวออกมา มันจะมี น้องน้อยนะฮะ ตัวกลมๆสีน้ำตาล วิ่งออกมา แล้วชวนเปรี้ยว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  คือโคตรเถื่อนน่ะ เลือดแบบว่าเจ็ดหมื่นหกนะโคตรฮอต แต่ตอนนี้ก็ รอไปก่อน หยุดความโหดนั้นไปก่อน เราอาจจะต้องวาง YUGI เพิ่ม ตรงนี้มันมันมีระยะมากเกินไปครับ เราต้องมาวางตรงนี้ นี่ระยะมันน้อยกว่า ยิงตรงนี้ได้ อย่างโหดอย่างสุดเฮ้ยแต่แต่จริงๆแล้วตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามอนมันยังวิ่งมาไม่หายเหนื่อยไงไหนๆเห็นปะ วิ่งมาตุเลงตุเลงตุเลงแม่งเป็นมึงหรือเปล่าเฮ้ <laughs> วิ่งมาแล้ว ตุเลตตุเลตตุเลตอ่าเห็นไหม มันยังไม่หายเหนื่อย ไม่ใช่สิมันยังไม่เหนื่อยมันยังไม่เหนื่อยมันยังวิ่งแบบลูกผู้ชายพันเดือดมาอยู่เลย อ่ะเรียบร้อยก็ใช้ได้นะ ถึงแม้ว่าระยะมันจะสั้นไปหน่อยแล้วก็เอา Orb Blue Eye นะครับมาใส่ให้นะเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ Orb Blue Eye White Dragon อันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันมังกร Blue Eye White Dragon อันนี้มัน ดวงตาสีฟ้า เออแต่ว่า Blue Eye มันเป็นตาสีฟ้านี่หว่าเดี๋ยวเรามาอัพดีกว่าเผื่อจะได้เรียกว่าเรียกเนี่ยดูนะครับจงออกมา อันนี้ขั้นแรกมันจะเลือดน้อยๆอยู่นะหมื่นหกโอ้ก็ไม่น้อยนะเนี่ยคือรูดรูดทั้งแถบนี้เลยยังได้นะน้องเขาค่อยๆเดินมาอย่างช้าๆอย่างเชื่องช้า <laughs> มาดูหน้าตาน้องเขากันชัดๆนะครับ โอ้ ตัวนี้อย่างโกงนะในในการ์ตูนเนี่ยในอนิเมะนะครับเรียกมาได้แบบไม่จำกัดถ้าเกิดใช้ อ่าการ์ดที่เป็นเพิ่มจำนวนนะโคตรเถื่อนเลยแหละที่บอกแค่นี้แต่มันใช้ใน All Star ไม่ได้เออชนะและ ไปได้อย่างไกลแน่นอนครับ ตูม ไม่เคยย่อท้อ โอ้เลือดอย่างน้อยอ่ะชนตังตังตังอย่างชิวเรามาอัพเอ็กคานอต่อดีกว่านะแต่จริงๆแล้วเรามีตัวไม่เยอะครับไม่ต้องอัพไม่ต้องใช้เอ็กคานอเยอะก็ได้นะ มันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งอัพมันเนี่ย <laughs> รูด รูดหมดก็ไม่น่าจะตายนะพี่ว่า ดูดิ ปุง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  ตาย เอ้ย ว่า เฮ้ยนี่แค่ขั้นหนึ่งหมื่นหกนะเนี่ย ปุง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  <laughs> ตัวโคนก็ไม่รอดบอกเลย เจอน้องน้อยตัวนี้เข้าไป โอ้เหลือหกพันแล้วนี่หว่าโอ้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  น้องเขาจะไปถึงสุดได้หรือไม่ เขาจะทำได้หรือเปล่า เตรียมรับชมได้เลย เฮ้ย จะถึงปะ ถึงทางปากเข้าเลยปะ ไม่น่าถึงวะ พี่ว่าไม่น่าถึงละ อืม โอ้โห เกือบครับ เกือบทำทุบสถิติ <laughs> โอเค เรียกมาอีกตัว เดี๋ยวเราวาง YUGI เพิ่มเนี่ย แต่ว่าเอาก่อนอื่นเลย วางเอ็กคานอยสักหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากจะได้ตังค์เพิ่มอีกเล็กน้อย นี่ พออัพเต็มแล้วเลือดน้องน้อยของเราจะ เจ็ดหมื่นหกพัน เลย เกือบ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน อีกสามสิบ คราวนี้แหละ เพราะหนุ่มเอ๋ย ไม่ต้องกลัว จะแพ้ก็แพ้เพราะตัวแอร์นะ แต่อยู่ที่ว่า น้อง YUGI ของเราจะไปได้กี่ wave นั่นเอง นี่คือจุดประสงค์ที่เรามาทำคลิปกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวสอยนกด้วยอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก มาแล้ว เรามาทักทายกับ น้องน้อย พี่จะบอกอย่างหนึ่งนะว่า ตัวนี้เนี่ย ถ้าโดน buff นะครับ เลือดมันจะสองแสนเว้ย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะ วาง buff บนก่อนเลยแล้วกันนะ อันนี้มาแบบเรียวๆ เพียวๆ ไม่กินก๋วยเตี๋ยว ไม่กินโอเลี้ยง เกี่ยวอะไรวะ เรียบร้อยนะครับ โอ้ สบายมาก ก็เจ็ดหมื่นนะครับ เจ็ดหมื่นนะครับ ไม่ขนามือน้อง อ๋อ ตัว ตัวบิน เรามี YUGI อยู่แล้วครับ กันหลังอยู่ เราไม่จำเป็นต้องกลัวอันใดเลยเล่า แล้วก็สิ่งสำคัญที่ควรจะเอามานะครับ นั่นก็คือเมอร์ลินนะ เมอร์ลินนี่คือเอามาเพิ่ม buff นะครับ buff ระยะให้ YUGI นะ เพราะว่า น้องเขาค่อนข้างที่จะแบบ ระยะสั้นน่ะ น้องเขาตัวสั้นนะครับ ตัวสั้นระยะเลยสั้น เดี๋ยวเราลองมากดดูนะ ปึ้ง เฮ้ย ห้าสิบแล้ว ว้าว ได้ระยะอยู่หนา เอาเรื่อง แต่ว่าเรายังไม่ต้องอันนี้ก็ได้ครับ เรียก summon ออกมา ค่อยๆ summon ออกมานะ เพราะว่า มอนเลือดน้อยมากช่วงแรกๆนะครับ เราจะให้ตัวน้องน้อยของเราได้ฉายแสงต่อไปนะ นี่ YUGI นะครับ ประมาณ อย่าวางให้มันไอ้นี่มากนะ อย่างเงี้ย แถวอย่างเงี้ย วางเงี้ยไม่คุ้มละ เพราะว่าอะไรเนี่ยแหละ เนี่ย มันสุด มันถึงแค่ตรงนี้ครับ โอเค ถ้าเกิดเรากดปั๊บ อ่ะก็ยังได้อยู่ ยังไม่ถึงตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย เห็นปะ มาแล้ว ตัวแอ เออ มาเลย เพราะว่าฉันไม่กลัวหรอกนะ ว่าอะไรน่ะเหรอ <laughs> เม็ดกุจีสีดำกำลังเดินไปหาพวกเจ้าแล้วยังไงล่ะ พักบ้างนะโซโล ใครอีกเนี่ย อ่ะพักบ้างนะเราน่ะ เออ เดี๋ยวกด buff กันนะ แต่เรายังไม่ buff ไอ้นี่นะครับ เรายังไม่ buff เออร์วินนะ ให้มันได้สักระยะนึงก่อนนะครับ ค่อย up เนาะ ค่อย buff นะ ค่อย buff <laughs> เย้ ชนมาเลยลูกรัก ตาย ตัวควรยังไม่ทันได้เกิด ยังชิวนะฮะ คือนึกว่าเองว่า YUGI เนี่ย มีแปดตัวนะ เรียกออกมาแปดตัวนะครับ เรียกออกมาแปดตัว แล้วตัวละสองแสน ตัวละสองแสนนะ ถ้าโดน buff นะครับ ตัวละสองแสน แต่ว่าเรายังไม่ได้กด buff ให้ดูกันนะครับ แกผม up ก่อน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  ไม่อยากให้น้อง up ก่อน เราก็วาง ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาวางพวกเมอร์ลินเนี่ย หยุดสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยนะ ช่วยหยุดบ้างอะไรบ้างนะ วางประมาณนี้ วางเหมือนหนวดดำเลย เอ๊ะ พี่ยื้อ ยื้อเวลาสักพัก แค่ยื้อเวลาสักพักนะ เพื่อลืมอ่ะไม่ใช่
Here we go.
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกด buff กันเลยนะครับ เพราะว่าใกล้เวลาแล้ว คือเราจะเรียกน้องน้อยนะครับ damage สองแสนนะมานะครับ แบบเจียและผ่านกันเลยไปเลยทีเดียวโอเคเรา buff วนเลย กด buff วนต่อไปนี่คือมันมาตอนที่เรายังไม่ได้กด buff ปึ้ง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 เฟอร์บี้ น้องเฟอร์บี้ ฉันขอเรียกแกว่าเฟอร์บี้แล้วกันเนี่ยอ่า damage สี่หมื่นหกนะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ summon ออกมาเลย ดูนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ เลือดสองหมื่นนะครับไอ้เลือดสองแสนนะสองแสนนะครับ สองแสนสามนะ เลือดอย่างเยอะ เลือดอย่างสุด เราเรียกออกมาเพิ่มเลย ถ้าออกมาแปดตัวก็ล้านหกนะครับ ล้านหกใช่ป่ะ ล้านหกนี่สามารถพอที่จะแบบช่วยกันตีตัวอะไรสักอย่างได้นะ แต่ยกเว้นเลย ยกเว้นเลย ยกเว้นนกเลย อันนี้คือช่วยไม่ได้จริงๆ ที่จะเจอนกกันนะ มาแล้ว โปรดเคลียร์เคลียร์ว่ะ โปรดเคลียร์ทางให้ข้าเถิด สี่สิบเอ็ด wave แล้ว เอาแว ได้สักห้าสิบ wave ไหมนะ อย่าลืมนะครับ มาแค่เออร์วิน เมอร์ลิน แล้วก็ เอ็กคานอร์ แล้วก็YUGIนะครับ มาละ โบ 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 ชนไปเยอะ โอ้ โอ้ เริ่ม เริ่มไม่ดี เริ่มไม่ดีแล้ว น้องเริ่มไม่แกร่งพอ ดุกดุย ดุกดุย นกกระปูดดูดกินคันช่วย แมงสาบอยากกินอีนม อมลูกอมจนแก้มตัวเอง เอากดไปแล้ว เออ เราได้เรียกลูกสมุนออกมาหลายตัวมากตอนนี้ ในตอนนี้นะครับ สมุนของเรา เราทำการ summon ออกมา ออกมาแบบ รัวๆเลยแล้วกันนะ อ่า เรียกได้ว่าดูเดือดแน่นอน จริงๆแล้วพี่อยากให้มี orb ไอ้นี่ว่ะ orb เอวินกดอัตโนมัติเนี่ย มันจะว้าว very good หมวกหมวกเลยนะ มาแล้ว เลือดค่อนข้างเยอะแล้วนะ เริ่มเป็นหมื่นละ ห้าสิบ wave ไหม YUGI ตัวเดียวนะครับ กับเมอร์ลินแล้วก็เอวินนะ มาแล้วตัวแอร์ เออ แตก พัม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  พัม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  มาแล้วน้องน้อยออกมา บับก่อน เฮ้ยเรียกได้ไหมตัวนี้ออกมาเลยออกมาเลยมาช่วยพ่อเถอะลูก เพิ่มระยะซะหน่อย โอ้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 เดินเดินมารวมกันนะเนี่ย ยังเรียกออกมาไม่ได้นะ โอ้โห turn ของฉัน ยูกิโอพี่นึกว่าจะมีแบบว่าเรียกเอ็กโซเดียออกมานะไหม น่าจะเป็นหกดาว แน่เลย อ่า ลำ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 โอ้ตัวแอร์ ได้ปะเนี่ย ไม่ตายไม่นะ ไม่ เราแพ้แล้วมับลูดไหม ไม่ เรามาจบที่ wave สี่สิบเจ็ดหรือนี่ ไม่นะ มันไม่ไหวกับตัวบินว่ะพี่ว่านะ นี่เรื่องจริงเลย แล้วพี่ไม่ได้เปิด first ไว้ด้วย มันก็เลยบอกว่า ไอ้ตัวบินมันยิงไม่ทัน ลาก่อน เสีย โธ่ สุดท้ายก็จบที่ wave สี่สิบแปด งอเป็นไงครับทุกคน YUGI ของเราเนี่ยฮะ มันทีเด็ดมันอยู่ที่น้องน้องเออน้องเม็ดกระจีสีดำนะครับ น้องลูกกลมๆเนี่ย น้องอะไรก็ช่างอ่ะนั่นคือทีเด็ดนะครับ ที่ว่าพอโดน buff แล้วเลือดจะเป็นสองแสนเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่โจมตีช้านะฮะเจ็ดวิ แล้วก็แล้วก็ระยะมันสั้นเนี่ย ก็เลยทำให้ YUGI นะครับมีจุดอ่อน ด้วยความที่ตีช้าด้วยสั้นด้วยนะครับ เลยเคลียร์ตัวแอร์ได้ไม่ทั่วถึงครับ เคลียร์มอนได้ไม่ทั่วถึง เพราะว่าตัวแอร์มันมันบินเร็วอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอย่าลืมกดแชร์พี่ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ see you.